มัน
ทำไมชี้หน้าทำไม ให้ชี้หน้าเหรอ ทำอะไรอ่ะไอทำอะไรครับ น้องไอทำอะไร ฮะให้ดูอะไรอ่ะ ป้าเข้าไปให้ไก่กินปะ ไปไหนแมวกัดเนอะ ไก่ไม่มีข้างในน่ะไปไหมล่ะ มานี่มานี่ไก่อยู่ข้างนอกเนี่ย ไก่อยู่เว้ย
ไก่อยู่เฮ้ย จับมาหน้าหนึ่งตัว เอาไปของดีใช่ไหม
มอสไม่ต้องพาน้องไปมานี่นะเดี๋ยวน้องมันตาม
ไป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  มันวอนนู่นมีไปข้อไงเอามา มานี่มันนุ่มใจ ถ้าบาดตายก็เอาไป
เหมียว เหมียว เหมียว
ขับวุ่นดีกว่ามาเนี่ย
มอสไก่ไปไหนแล้วเนี่ยตุ่มอยู่นี่เนี่ย
มอสคอยไหมใช่ไหม นี่ ไอ้อ้อยห้ามปวดคอ
หายไปนั่นหนีบมือเอา
ไอ้มันจะหนีบมือ
หมดละปิดไม่ได้ละไก่ออกได้ละ ไปไปโน่นดีกว่าไป เอาปิดไว้
ไก่มันออกได้ ไอ้อ้อยมันเปิดได้ไก่มันก็สนุกได้แหละ ไก่มันจะไม่
ไปให้ไปหาหมอนไป หาหมอน
แม่แม่ไอ้ขอไอ้ขอ
เขาดันไว้เออนั่นละ
ไปไอ้จับ
ไป
จับจับไก่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
มดต้องไปด้วยน้องถึงจะไปไปไปเลย
ไอ้ไอ้
ไปเลยไอ้มดเดินไปก่อนเดินไปก่อนเดี๋ยวไอ้มันตามไปไอ้อยู่คนเดียวนะแมวไปแล้วแมว
ไอ้แมวแล้วไอ้
แมวเออ
อืม
เออ
อืม
เดี๋ยวมันตามมามดไปหาหมอนก่อนเลยไป
อืม ตุ๊กโต
ไปหาย่าก่อนเลย
ตุ๊กโตฮัลโหล ตุ๊กโตฮัลโหล
แมว
โอ้ตุ๊กโต
แมวเออมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วเร็วอาจารย์
นะฮันนะแมวอย่าอย่าแมวอย่ากัดไอ้นะ
ของใบไปหัวหนึ่ง ตาตา ตาตาตา
ไปเร็ว มาไปหาย่าไป
ตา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  เอาก่อนใส่ มันไว้ตรงนี้
อ่าแมวอยู่ข้างล่างแมวอยู่อีกตัวข้างล่าง
โอ้ฮัลโหล มัน ตัดไอ้ตั้งกันก่อน
มาเร็วมาเร็วมานี่มานี่มานี่ เนี่ยมาจับไก่เร็วไอ้มาแจกไก่ตัวนี้ ไอ้มาแจกไก่นี้เร็ว
ก็จะจับไก่
แจกเลยแจกไก่เลยแจกไก่
จะจับไก่สักคำ
แจกมัน แจกมันเลยแจกมันเลย อ่าอ่าอ่าแจกแจก เอาแจกตัวไหนตัวไหน ให้แจกไก่ตัวไหน
เออไปเงียบไก่ปุ่นก่อน
แจกตัวไหนแล้วลูก
เอาโยนเอาหมอ มันมีเรื่องอะไรมันมีเรื่องอะไรเอาเชือกขึ้นมา
แหมไปเหยียบนะเหยียบกระด้งหมอนนะ
เฮ้ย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 เอาไปเรียกใครไปเอา
เอามาให้ไก่เร็วมา เร็วมาโยนให้ไก่เร็ว มาโยนให้ไก่มาโยนให้ไก่
หลับทีเดียวรวดเดียวเลยนะออย มันข้าวมันข้าว
เอามาโยนให้ไก่เนี่ยเอามาให้ไก่ไม่ให้ไก่ล่ะ
ตัวเดียว
ขอตัวเดียวนะ
ทำเสร็จละ จะไปป้อนข้าวมันเลยโอ้ เรามีผ้าตะกอนนี่เลย
เอาไก่เตะเลยไก่เตะเลย มดไปทำไมนะ วันนี้ ตัวนั้นมันกินแล้วเดี๋ยวน้องตามไปอีก
ไปไอ้โตแล้ว
ไปกลับ
ครับ เข้าไปห้องนอนข้างล่าง
มาเร็วไอ้มาเร็ว
ทำแม่ไป แต่อยากเข้าอย่างแม่ทำไม แม่เข้า
เข้าอย่า เฮ้